สวัสดีค่ะน้องปลาวาฬน้องปลาวาฬหลานสุดที่รักของยาย ปลาวาฬคนเก่งไหมคะ หวยออกตัวไหนลูก
ตัวเลข
ตัวเลขไหน ตัวเลขอะไร
ที่ฉันเมื่อเช้าหนูอาบน้ำหนูก็ เลย บอกตัวเลข
ตัวเลขตัวไหนลูกหนูอาบน้ำอยู่ตัวเลขตัวไหน
ตัวเลข
ตัวเลขไหนคะ
เลขสอง
หนูโตมาหนูอย่าขี้ดื้อนะ หนูเป็นคนดีนะคะ
อีอีอี
หนูจะขี้ดื้อไหมหนูโตมา
ขึ้นนิดเดียว
ขึ้นนิดเดียว หนูนอนหรือยังวันเนี้ย
ยัง
ยังไม่นอน น้องง่วงไหม
ไม่
พรุ่งนี้ยายจะไปอุดรแล้วนะ
ค่ะ
หนูคิดถึงยายไหม มาอยู่กับพี่ฮวกนะคะ
ค่ะ
ร้อนไหมลูก
ไม่
หิวข้าวไหม ไม่หิว โตมาต้องเป็นคนดี คนดีของแม่นะคะ โอเคไหม เป็นคนดีของแม่เออย่าดื้อนะคะ รักพี่ฮูกนะคะ
ค่ะ
หวยออกตัวไหนลูก
ตัว
หวยออกตัวไหน
ตัวเลข
ตัวเลขไหนอ่ะ
ตัวเลขที่ หนูอาบน้ำมาหนูก็บอกตัวเลข
อาบน้ำมาแล้วก็บอกตัวเลข ตัวไหนล่ะลูก
ไอ้ที่หนูอาบน้ำหนูก็เลยไม่ใส่เสื้อหนูก็เลยเล่นน้ำ
เหรอเอาหันหน้ามาหันหน้ามา หนูน่ารักไหม
บ้า
หนูขี้ดื้อไหม
บ้า
ไปไหน
โอ๊ยไปหาย่าไม่ใส่รองเท้า
ไปใส่รองเท้าลูกไป ไปใส่รองเท้าเลยนะคะ พี่หกน้องบ้านบ่ได้ลงคลิปจักเถอะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเวลาลงคลิปให้หลาน บ่ได้ไปไสก็เลยบ่ได้ลง ล้างมือก่อนลูก ล้างมือก่อน พี่ฮูกทำอะไร มันไหมล่ะ ไหน อ๋อ สะอาดมาก
มานั่งข้างนอก เอา มันคือปากมันแดง
ซัก ซัก ซักให้สะอาด ซักให้น้องด้วยนะ
เอารองเท้าน้องมา ของหนูให้ด้วยนะ แต่ไม่ซักของ
ทำไมหนูไม่ซักเอาล่ะลูก
ไม่เอา
ไปอีกคู่หนึ่ง หมอใส่ไว้ไหน
ก็ขอยืม
มาอีกคู่หนึ่งแหม
เอาซักให้สะอาดลูก มันมีแฟบไหมล่ะ
ตอนเที่ยงเรา
ซักให้สะอาดลูก เอาแฟบใส่รองเท้าแล้วก็ขัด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 ให้สะอาด